ซี ทำไมมันมืดจังเลยเนาะสวัสดีค่ะ มืดจัง มืดหลาย มาได้มากินน้ำกัน ทำไมมันมืดมืดมันย้อนแสงบอก เอฟ ซี เมื่อกี้ตอนตอนแรกยายเข้ามามันเหมือนกันร้อนๆตอนนี้ถอดเสื้อออกรู้สึกว่า หนาว รู้สึกว่าหนาว หนาวเร็ว <laughs> บางหันยายเข้ามามันร้อนมั้ง เพราะว่ายายไปเดินข้างนอกมามันเลยร้อน <laughs> ตอนนี้รู้สึกว่าหนาวแล้ว <laughs> ตอนนี้รู้สึกว่าหนาวแล้วจ้า มาเด้อมาเด้อ ใครจะกินปังปิ้งก็มาเด้อ อืม มันย้อนแสง มันย้อนแสง สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสักครู่จะพาไปตลาด ให้มันอากาศเย็นๆก่อนสวัสดีค่ะ คุณมาลีสวัสดีค่ะ คุณมาลี คุณมาลีสวัสดีค่ะ ยายอยู่ปังปิ้ง ขอบคุณนะให้หัวใจบวกๆมา อย่าลืมกดไลค์ให้ยายเด้อไข่ปลาสามเม็ดอยู่ตรงนี้นี่นี่ไข่ปลาสามเม็ดกดมามันถึงจะขึ้นนิ้วโป้งให้ ถ้าไม่กดไข่ปลาสามเม็ดตรงนี้นะคะมันจะไม่ขึ้นกดไลค์นะ คุณมาลี มันจะไม่ขึ้นกดไลค์ถ้ากดไข่ปลาสามเม็ดปุ๊บมันจะเห็นที่กดไลค์เพราะว่าไลค์แนวตั้งกับแนวนอนมันไม่เหมือนกัน อืม เยี่ยม ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลย สวัสดีจ้า กดไลค์ให้ยายไข่ปลาสามเม็ดกดลงมาปุ๊บมันจะเห็นกดนิ้วมือ แล้วอยู่อย่างน้อยสามนาทีขึ้นไปค่อยออกจากช่อง เมื่อกี้ขนาดไลฟ์แนวนอน เอฟ ซี รู้ไหม ไม่มีใครอยู่ให้ยายเลย ถ้าถ้าอันนี้ยิ่งยิ่งไม่อยู่เลย ไลฟ์แน่นอนเมื่อกี้อยู่แค่หนึ่งนาทีเอง สวัสดีทุกคนแต่ไม่ได้มากิน ปากแห้ง ปากแห้ง กดแล้ว กดให้แล้วขอบคุณค่ะ คุณอะไรเนาะนี่คุณ คุณอะไรเนาะนี่ยายมองไม่เห็นหรอตัวหนังสือนี่ คุณเข็มบอกอ่านว่าเข็มหรืออ่านว่าอะไรยายเหลียวบ่เห็นเดี๋ยวจะว่าอันมันสิจิ้มตาแล้วก็ยังบ่เห็นตัวหนังสืออยู่ ขอบคุณเด้อ กดไลค์ให้ สิบ ขอบคุณทุกคนนะใครถ้าถ้ากดทุกคนนะคะตอนนี้นะคะจะเยี่ยมมากเลยนะคะเนี่ยเนี่ยไข่ปลาสามเม็ดอยู่ตรงมือยายเนี่ย มันจะมีไข่ปลาแล้วก็กดลงมามันจะให้กดไลค์ อืมแล้วก็อยู่อย่างน้อยสี่นาทีขึ้นไปแล้วค่อยออกจากช่อง อยู่โดนๆแน่ยายคิดฮอด อยู่นานๆหน่อยสวัสดีทุกคนค่ะ อืม ยายจะไปทำอะไรกินเนาะวันนี้หลายอย่างจัง จะกินอะไรก่อนเนาะ จะเฮ็ดหยังกินเนาะมื้อนี้ ขอบคุณนะคะ คุณอะไรยายก็มองไม่เห็นอ่ะ ตัวหนังสือเนี่ยโอ้ยจะเหมือนตามันมันบ่ดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะกดไลค์ให้ยายด้วยไข่ปลาสามเม็ด โอ้ยเด้นางสมัครคักแท้น้อง จองกระดองดง ไปใจให้ใจให้ สวัสดีทุกคนนะคะอย่าลืมไข่ปลาสามเม็ดนะคะไข่ปลาอยู่ข้างบนนะคะขวามือ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ อืม ไปแล้ว ยายอยากรู้ว่ามันมันมันกดได้ไหม ก็ยายก็เลยนี่ไป เช่า ชา ชาละ ชาละวัน ชาละ คุณชา คุณตะวัน คุณชวันเหรอ อ่านว่าตะวันใช่ไหม โอ้ยเหลียวไปเห็นตัวหนังสือดิผมเมื่อยพอใส่เสื้อผัดว่าฮ้อน อย่าลืมกดไลค์ให้ยายด้วยเด้อทุกคนเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้า อย่าลืมกดไลค์ให้ยายด้วยนะคะ ไข่ปลาสามเม็ดเด้อจ้า ไข่ปลาสามเม็ดนี่อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ อยู่โดนๆแม่ค่อยออกไป ถ้าอยู่บนดนมัน อ่า มันอะไรนะ มันมีแต่เลขศูนย์โอ๊ยใส่เสื้อเข้าไปผัดห่อนพี่น้อง ห่อน เมื่อกี้ยายถืออันนั้นมันเลยหนาว โอ้ย กินหลายก็อิ่ม มองไปก็เห็น เค เอฟ ซี ก็อยากกิน เค เอฟ ซี อยู่ด้วย สวัสดีทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะ ให้กดไลค์ให้ยายนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีทุกคนจ้า อยู่กับสมร ชาแนลค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ อย่าลืมเด้อค่ะ มีไข่ปลาสามเม็ดตรงนี้นะคะ ไข่ปลาสามเม็ดเด้อ เอฟ ซี โอ้ยอ้วนหลายพี่น้อง ยายอ้วน ต้องไปซื้อสีทำผม อืม จะไปซื้อสีให้ผมก่อน ตอนนี้อิ่มแล้ว บ่มีผู้ใดตัดผมให้มาถ่าย เดี๋ยวต้องไปตัดผมเองแล้วนี่ หวีมากกับตัดชึบเลย นี่ก็ตัดชึบเลย ตัดที่หางมันแตกปลายออก เดี๋ยวมื้อแลงสิไปตัดออก อืม ตัดปลายเนี่ยทิ้งปลายที่มันแห้งๆ อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้า ขอบคุณเด้อ สวัสดีทุกคนค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ไม่มีใครมาอีกแล้วเหรอ กดไข่ปลาสามเม็ดตรงนี้นะ ถึงจะได้กดไลค์ สวัสดีทุกคนค่ะ หน้ายายคือมันแต่ละ มัน มัน มันแห้งแห้ง มันอีหลี อืม เดี๋ยวยายลงไลฟ์ก่อนนะ